สวัสดีครับน้องๆนะครับพี่เฟรนออนดีมานด์นะครับวันนี้พี่เฟรนพาน้องเนี่ยมารู้จักสนามสอบ NETSAT ครับ NETSAT คืออะไรครับ NETSAT คือสนามสอบรอบโควต้านะครับของมหาวิทยาลัยมข.หรือว่าขอนแก่นนั่นเองครับให้สิทธิ์เฉพาะเด็กที่เรียนอยู่ในภาคอีสานเท่านั้นครับและที่สำคัญนะครับ น้องๆมีสิทธิ์สอบถึง 4 ครั้ง สนามนี้เปิดโอกาสให้น้องเนี่ยตั้งแต่น้องอยู่ชั้นม.5 และน้องสามารถสอบได้ถึงม.6 ครับโดยปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิดสอบถึง 2 ครั้ง น้องสามารถใช้คะแนนครั้งที่ดีที่สุดในการยื่นคณะที่น้องต้องการได้ครับ ยกตัวอย่างครับนี่คือคะแนนที่ปรากฏในแต่ละครั้ง เห็นไหมครับบางวิชาน้องเลือกครั้งแรกเป็นคะแนนที่ดีที่สุด บางวิชาน้องเลือกครั้งสุดท้ายเป็นคะแนนที่ดีที่สุด พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับ พอน้องเห็นถึงโอกาส สิ่งที่ตามมาครับคือเป้าหมายครับ ถ้าน้องอยู่ม.4 น้องควรต้องรู้แล้วครับว่าเป้าหมายของน้องคือคณะอะไร เพราะน้องจะได้รู้ครับว่าวิชาไหนที่เราควรทุ่มเท หรือวิชาไหนที่เราไม่จำเป็นต้องทุ่มเทมากก็ได้ ยกตัวอย่างครับ ถ้าน้องอยากเข้าวิศวะ และนี่คือเกณฑ์คะแนนของวิศวโยธาครับ เราจะเห็นนะครับว่าวิชาที่น้องจะต้องทุ่มเทเป็นพิเศษ จะมีอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้น คือ 1. คณิต 2. ฟิสิกส์ และ 3 ครับ สมรรถนะหรือความถนัดทางวิศวกรรมครับ ถ้าน้องเน้น 3 ตัวนี้ดีๆ คะแนนสูงๆ โอกาสติดวิศวะมข.ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ถ้าน้องอยากจะเข้ากลุ่มของสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทยศาสตร์ เป็นทันตะ เป็นเภสัช เป็นพยาบาล ที่บอกได้คำเดียวครับ น้องจะทิ้งวิชาไหนไปไม่ได้เลยครับ และถ้าน้องดูจากเกณฑ์คะแนนนะฮะ สอบทุกวิชาเลยครับ มีอย่างเดียวที่ไม่สอบคือเทคโนโลยีและอวกาศครับ โดยวิชาที่น้องควรจะเน้นเป็นพิเศษก็คือภาษาอังกฤษครับ ส่วนฟิสิกส์เคมีชีวะ ถ้าดูจากสัดส่วนคะแนนนั้น ก็จะเฉลี่ยทั้ง 3 วิชานะครับในสัดส่วนคะแนนที่พอๆกันนั่นเองครับ และแน่นอนครับ ทุกวิชาสำคัญครับ ว่าน้องเนี่ยจะต้องได้ทุกวิชานั้นเกิน 30% และทุกวิชารวมกันน้องจะต้องเกิน 50% ครับ หรือว่าเป็นกลุ่มที่ 3 นะฮะ ในส่วนที่เป็นเศรษฐศาสตร์ นิติศาสตร์ แล้วก็สถาปัตย์นะฮะ พี่เฟนเราไม่ต้องสอบฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วหรอ ซึ่งถ้าน้องเจาะข้อมูล insight เข้าไปข้างในเนี่ย น้องจะพบว่าฟิสิกส์เคมีชีวะมันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันไปอยู่ใน part หนึ่งของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองครับ ดังนั้นเราควรจะเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ครับ ถ้าเป้าหมายมันยากสำหรับน้อง พี่เฟนก็เชื้อเชิญนะครับ ให้พี่เฟนและพี่ๆออนิมานนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินไปสู่ความฝันนั้นด้วยกลยุทธ์ครับ ยกตัวอย่างพี่เฟนสอนฟิสิกส์ครับ นี่คือสถิติข้อมูลปี 65 นะครับ มี 11 บท 50% ของเนื้อหา ถ้าน้องพิชิตได้ น้องสามารถเก็บคะแนนได้สูงถึง 90% ครับ และมีเพียงแค่ 4 บทที่ออกอยู่ที่ 10% และมีอีก 7 บทครับที่ไม่ออกข้อสอบเลยครับ ถ้าน้องเห็นข้อมูลแบบนี้ รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าบทไหนเราควรทุ่มเทในสนามสอบ NETSAT นอกจากนั้นไม่พอครับ ถ้าน้องวิเคราะห์ลึกไปถึงแนวข้อสอบ น้องจะเห็นได้ว่าแนวข้อสอบของ NETSAT กับแนวข้อสอบของ TCAS นั้นเนี่ยมันมีบางส่วนที่คล้ายคลึงกันมากๆ ยกตัวอย่างข้อสอบ 2 ข้อนี้ครับ เห็นไหมครับ คล้ายคลึงกันมากๆ เป็นเรื่องของสมดุลกลฮะและมีวิธีในการแก้โจทย์เหมือนกัน นั่นก็คือทฤษฎีลามี ข้อแตกต่างครับ NETSAT เรามีเวลาทำ1ข้อภายในเวลา 4.5 นาที โดยเฉลี่ยนะครับ ส่วน TCAS เรามีเวลาทำ1ข้ออยู่ที่ 3 นาที แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าน้องเตรียม NETSAT ตอนนี้ แล้วน้องเนี่ยใช้ทักษะทำ NETSAT ให้ได้เร็วขึ้น น้องสามารถต่อยอดไปพิชิตข้อสอบ TCAS ได้ด้วยครับ ในเวลาที่น้อยลงฮะ แปลว่าน้องยิงปืนนัดเดียว น้องได้นก 2 ตัวครับ พี่เฟรนก็เลยชวนน้องครับว่าเตรียม NETSAT ไม่เสียหาย เตรียม NETSAT แล้วได้ TCAS ด้วย มันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับเส้นทางในการพิชิตคณะที่น้องต้องการได้นั่นเองครับ วันนี้เลยเอาเกร็ดดีๆนะครับ มาฝากให้กับน้อง 3 อย่างครับ โอกาสที่น้องได้ เป้าหมายที่น้องต้องกำหนดให้เร็ว และกลยุทธ์ที่จะไปสู่เป้าหมาย พี่เฟรนก็ขอฝากเรื่องราวของ NETSAT เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ